ภาษากรีกที่เข้ามาในภาษาอังกฤษ bio life biology biography geo earth geography geology thermo heat thermometer thermodynamics chrono time chronology synchronize photo light โฟโตกราฟ,โฟโตซินเทสิส,ไฮโดร,วอเทอร์,ไฮโดโลจี,ไฮโดเอเล็กทริก,ศัพท์ทางการแพทย์,คาเดียโอ,ฮาร์ต,คาเดียโลจี,คาเดียวัชคิวลาฟ,นิวโร,เนิฟ,นิวโรโลจี,นิวรอน,กัสโต,สตอมัก,กัสโตโนมี,กัสโตเอ็นเตโรโลจี เดิมสกินเดอร์มัตโลจีเดอร์มัติติสเฮมฮิมบลัดเฮโมลาสเฮโมโกบินสามทั่วไปเทเลฟาเทเลโฟนเทเลวิชันออโต้เซลฟ์ออโต้เบลกราฟีออโต้โมบายแพนอพันดมิก พันโนรามาไมโครสมอลไมโครสโคปไมโครชิพไมโครลัดไมโครอีโคโนมิสไมโครคอซึม